ตอนนี้เราอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับ พระใหญ่ไดบุสึ โซนนี้เป็นโซนของวัดพระธาตุดอยพระฌาน ได้เห็นถึงความแตกต่างอย่างชัดเจนของโซนนี้ ซึ่งเป็นโซนที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาเหมือนกัน แต่ว่าโซนนี้เป็นโซนที่มีศิลปะแบบไทยสไตล์ล้านนา สิ่งที่จะได้เห็นในโซนนี้ก็คือวิหารสมเด็จองค์ปฐม และมีจุดชมวิว มีบันไดพญานาค จะได้เห็นถึงพระธาตุโบราณ และจะได้เห็นถึงศาลาพระห้าพระองค์ ด้านซ้ายมือที่เห็นนี้จะเป็นศาลา อันเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปจำนวนห้าพระองค์ และที่เห็นอยู่ด้านหน้าสุดนั้นคือ พระธาตุเจดีย์สีขาวนั่นเองค่ะ ที่เห็นอยู่นี่คือศาลาพระห้าพระองค์ ซึ่งทุกพระองค์นั่งในท่าปางสมาธิ ส่วนฝ้าขวามือฝ้านี้ก็เป็นศาลาโล่งๆ และเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆอีกหนึ่งพระองค์ ที่มองเห็นตรงหน้านั้นก็คือองค์พระธาตุเจดีย์ขาว หรือองค์พระธาตุเจดีย์สีขาวนั่นเองค่ะ ซึ่งองค์พระธาตุนี้มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีมาแล้ว
ปรารถนา
ตอนนี้เรามากราบขอพรนะคะที่องค์พระธาตุค่ะ
ในด้านของวัดพระธาตุดอยพระฌานด้านบน
ตรงนี้ค่ะ
เมื่อท่านเดินตามทางเดินตามป้ายบอกทาง ท่านจะพบกับศาลาพระห้าพระองค์ พระบรมธาตุเจดีย์พระวิหารที่ประดิษฐานองค์พระปรางถัดไปจะเป็นซุ้มประตู ทิศเฉียงสามร้อยหกสิบองศาอำเภอแม่ทะ
สมปรารถนาค่ะ
และสุดท้ายจะเป็นบันไดนาค
จากนั้นก็เดินลัดเลาะไปด้านข้างขององค์พระธาตุเจดีย์สีขาว บริเวณด้านข้างขององค์พระธาตุก็จะมีกำแพงกั้นไว้ และมีแผ่นศิลาจารึกเรื่องราวและประวัติของวัดพระธาตุดอยพระฌานแห่งนี้ ส่วนบริเวณที่เห็นตรงนี้คือด้านหลังของวิหารสมเด็จองค์ปฐม หลังนี้นะคะ วิหารสมเด็จองค์ปฐม
ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่าน
อันนี้เป็นวิหารวิหารสมเด็จองค์ปฐมที่วัดพระธาตุดอยชาน สวยงามมากเลย ซึ่งด้านหลังของวิหารนี้ ก็จะเป็นภาพวาดนะคะ ลวดลายต้นโพ สีทอง เหลืองอร่าม สวยงามมากๆ อยู่บนพื้นสีดำ ด้านซ้ายมือของต้นโพทอง ก็จะเป็นพระมัญชุศรีโพธิสัตว์ เป็นรูปปั้นนะคะ ประดิษฐานอยู่ด้านซ้ายมือของต้นโพทองแห่งนี้ ส่วนด้านขวามือของต้นโพทอง ก็จะเป็นพระวชรปาณีโพธิสัตว์ นั่นก็คือมีพระโพธิสัตว์ขนาบทั้งซ้ายและขวาของต้นโพทองค่ะ เมื่อเราเดินไปรอบๆ วิหารหลังนี้ก็เห็นลวดลายอ่อนช้อย สวยงามวิจิตรบรรจงเหลือเกินค่ะ รูปแบบของศิลปะไทยสไตล์ล้านนา ซึ่งใส่ใจในความละเอียดเป็นอย่างมากเลย แม้แต่รั้วและโคมไฟ ซึ่งตั้งอยู่โดยรอบวิหารหลังนี้ ก็ดูงดงาม เหมือนกับอยู่บนสวรรค์จริงๆค่ะ ก็จะไม่อยู่บนสวรรค์ได้ยังไงคะ ที่นี่เป็นจุดชมวิวที่สูงที่สุด และเมื่อมองลงไปก็สามารถเห็นวิวของอำเภอแม่ทะ โดยรอบ สามร้อยหกสิบ องศา โดยไม่ต้องมีอะไรมาบดบังเลย มองตรงบันไดวิหารหลังนี้ ซึ่งพวกเรากำลังบันทึกภาพอยู่นี้นะคะ ตรงสองข้างของบันไดก็จะเป็นพญานาค อยู่ทั้งซ้ายและขวาของบันไดแห่งนี้ค่ะ ยืนตรงจุดนี้และมองไปเบื้องหน้า สิ่งที่เห็นก็คือพื้นที่ของอำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง ตรงบริเวณจุดนี้เราสามารถชมพระอาทิตย์ขึ้น และทะเลหมอกยามเช้า พร้อมทั้งวิวสวยๆ ได้อย่างชัดเจน โดยไม่มีอะไรมาบดบัง
ขึ้นไปไหว้พระขอพรเหรอคะ
ภายในวิหารหลังนี้เป็นที่ประดิษฐานองค์พระประธานของวัดพระธาตุดอยพระฌานแห่งนี้ค่ะ นี่เป็นประตูที่สามารถเดินลงบันได และทะลุไปถึงชั้นล่างเลยนะคะ ซึ่งมีบันไดทั้งหมดอยู่ มากกว่า หกร้อย ขั้น หากท่านใดมีพลังงานเหลือเฟือ ก็สามารถเดินขึ้นและลงบันไดฟากนี้ได้เลยค่ะ
เราจะไปชมบรรยากาศด้านล่างของที่ไหนนะคะ
เขาเรียกเขาเรียกว่าชานค่ะอะไรเนี่ย
ดอยชานอ่า พระธาตุดอยชานค่ะ
ถ้าลงไปต้องแปดร้อยยี่สิบ หกร้อยยี่สิบแปดขั้นเลยนะไม่ได้
หกร้อยกว่าขั้นไหวไหมคะ
เราต้องกลับรถนะคะ
อ่าหกร้อยกว่าขั้น คิดว่าน่าจะไม่ไหว
ที่โน่นนะคะ บันไดคดเคี้ยว ลดหลั่นกันไป คงไม่ไหวแน่ๆ กลัวจะกลิ้งตกบันไดซะก่อนนะสิคะ งั้นเราต้องกลับทางรถ น่าจะเหมาะที่สุดแล้วล่ะ
มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ สวยเลย
มาเลยแทรกเลย ธรรมชาติธรรมชาติอยู่หลังจะได้ผอมดูเขาว่าเหรอเน้น
อ่าเชิญเลยค่ะ
มันตัวบะเฮลอก มันบังกล้องนู่นไม่ใช่กล้องฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขยับ
มาเลยจ้า
อย่างกับนักกีฬาเข้าที่หนู เข้าที่ ระวังเอาถ่ายเข้าถ่าย บันทึกภาพค่ะ
เอาตั้งหลังก็มีตั้งหน้าก็มีเนอะ
เดี๋ยวเลยแป๊บนึงพี่กำลังกล้อง
กล้องดูนู้นเลย
อันนี้น่าจะเป็นแม่น้ำวังเนาะลำปางอะเนาะ
น้ำตรงนู้นได้
ค่ะ
แล้วสะพานได้กันลำปาง
เนาะนี่คืออำเภอแม่ทะ
น้ำคุ้งน้ำนี่
ก่อนจะกลับก็บันทึกภาพเป็นที่ระลึกอีกสักหน่อยค่ะ
นี่คือวิหารองค์ปฐมค่ะ
ที่วัดพระธาตุดอยพระฌานแห่งนี้ ทั้งสวยงาม สะอาด สงบ ร่มรื่น เย็นตาเย็นใจ สบายตาสบายใจ ทั้งผู้คนและสัตว์ค่ะ
เจ้าเหมียว เหมียว เจ้าเหมียว เจ้าเหมียว อ่าน่ารักอืม
เมื่อสักการะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพยดาทั้งหลาย จากนั้นเราก็เดินทาง กลับมาทางเดิมค่ะ และยังผ่านองค์ พระพุทธรูปห้าพระองค์ ณ ศาลาพระห้าพระองค์แห่งนี้
เรียบร้อย
สวยงามมาก
สวยงามมากนะคะ สวยงามมากใช่ไหมค่ะ สาธุบุญรักษาเนาะเราได้บุญละจ้า นี่ค่ะคือองค์พระธาตุดอยชาน
ดอยอ่ะให้หนู
จะลงจะลงมาด้วยกันด้วยกันหนูหนูเล่โชว์โชว์บัตรหน่อยโชว์ตัวนะ
โชว์อย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ อันนี้คือตั๋วลงดอยนะคะ ลงจากดอยพระฌานค่ะค่ะยี่สิบบาท ขึ้นยี่สิบลงยี่สิบค่ะ
Let's go
Let's go Let's go
เลขตลอดเลย
เลขอะไรออกเออ
เลขอะไรออกคะเลขอะไรคะ นี่บัตรโดยสารนี่เป็นหวยค่ะ
โอเค
เปล่านะคะไม่ใช่หวย
หกสองศูนย์ค่ะ
เป็นบัตรโดยสารค่ะลงจากดอยพระฌานนะคะ
นี่นะคะหวยออกนี่ค่ะ ดูเลขชัด
ค่ะหลังจากขอพรที่วัดพระฌานนะคะวัดดอยพระฌานเรียบร้อยแล้ว เราจะได้โชคใหญ่ค่ะ
นี่ยังมาได้เทว
ๆจริงที่จริงค่ะ
หันหน้ามาบ้างพอดี
ค่ะไหนดูซิไหนดูซิ
หวยฮานอยนะคะหวยฮานอยเย็นนี้ค่ะ
โอ้
อันนี้
ใครถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ครบทั้ง สามสิบ คนเนาะ รางวัลที่หนึ่งนะคะ
ชัวร์
ซื้อตามนี้เลยนะ
รถโดยสารก็พาพวกเรามาส่งที่ ส่วนประชาสัมพันธ์เหมือนเดิม จากนั้นพวกเราก็เดินออกไปขึ้นรถยังสถานที่ที่ จอดรถซึ่งทางวัดจัดไว้ให้ มาที่วัดพระธาตุดอยพระฌานแห่งนี้คุ้มสุดคุ้มค่ะ ได้ทั้งบุญ ได้ทั้งเห็นศิลปะวัฒนธรรม ในโซนของ ศิลปะ แบบญี่ปุ่น และ ศิลปะวัฒนธรรมตามรูปแบบไทยสไตล์ล้านนา
เจ้าจากปิกเจียงใหม่แล้วเนอะ
ห้าหมดแล้วเลย